ขออนุญาตเอ่ยชื่อ พี่แหลมนะแหลมแปดริ้วนะ พี่แหลมแปดริ้วเนี่ยเขามาเจอผมเมื่อเกือบ27 28 ปีที่แล้ว26 27 ปีที่แล้วเจอกันที่พันทิพย์ พี่แหลมก็หยิบเหรียญหลวงพ่อโสธร2460ให้ผมดู1เหรียญนะครับโอ้เขาก็บอกผมว่า บอย เหรียญเนี้ยบอยดูไว้สิ เหรียญเนี้ย ไม่เคยมีการหมุนเวียนในท้องตลาดเลยนะ ผมก็ดูหลวงพ่อโสธร2460ตอนนั้นผมก็แบบผมดูเหรียญนั้นเสร็จโอ้โหผมบอกโอ้พี่แหลม เหรียญนี้แท้เลยนะ เหรียญนี้แท้เลยนะเนี่ย แต่ก่อนหน้าที่ผมจะเห็นเหรียญเนี้ยทุกคนในวงการพระจะพูดว่าเหรียญหลวงพ่อโสธร2460ไม่มีสร้าง เพื่อนๆฟังนะ เขาจะบอกว่าเหรียญหลวงพ่อโสธร2460ไม่มีการสร้างด้วยเนื้อทองคำผมบอกว่าเฮ้ยไม่จริงละในเมื่อเราเห็นเหรียญหลวงพ่อโสธร2460เหรียญนั้น แล้วเป็นเนื้อทองคำแล้วแท้ด้วย ผมเจอเหรียญนั้นผมถามพี่แหลมเลยว่าพี่แหลมครับ พี่แหลมขายเท่าไหร่ดีกว่าผมอยากได้หลวงพ่อโสธร2460เหรียญนั้นนะครับทองคำ พี่แหลมตีผมมา30ล้านนะ30ล้านเมื่อ20กว่าปีที่แล้วนะ เอ๊ะ20ล้านหรือ30ล้านนะเมื่อ20กว่าปีที่แล้วผมบอกโอ้ยผมไม่มีปัญญาซื้อหรอกแท้แน่นอนนะครับเหรียญนั้นก็เป็นเหรียญหนึ่งในตำนานแล้วปัจจุบันก็กลายเป็นเหรียญที่อยู่ในหนังสือทุกเล่มแล้วได้รับการยอมรับเป็นเบอร์หนึ่งของเหรียญหลวงพ่อโสธร